สวัสดีจ้า Joy Channel จ้ามื้อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยคัดพิเศษโค้งสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด มาฝากพี่ๆเพื่อนๆให้ได้รับได้ชมกันอีกแล้วจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมเราก็มาฟังผลสรุปฮานอยคัดพิเศษโค้งสุดท้ายของวันที่ ยี่สิบหก เมื่อวานกันก่อนนะจ๊ะเนาะว่า ฮานอยคัดพิเศษโค้งสุดท้ายเมื่อวานน้องจอยให้ยังไปให้ตัวใดเนาะจ๊ะเนาะ ฮานอย พิเศษออกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ห้าแปด ปกติ แปดเก้าหนึ่งสามเก้า วี ไอ พี หกสี่เก้า ห้าหนึ่ง มาเบิ่งตัวเด่นตัวจอที่น้องจอยให้จ้ะว่ามีอย่างแน่จ้ะ ฮานอยคัดพิเศษโค้งสุดท้ายวันที่ยี่สิบหกน้องจอยให้เด่นหกกับสามฟันหกวิ่งรูดส่วนตัวเจาะน้องจอยให้ไป หกสองเนาะจ้ะเนาะหกสองกะ บ่มีเนาะจ้ะเนาะหกสองอันนี้ออก วี ไอ พี นี่ออกหกสี่เก้าเนาะจ้ะเนาะน้องจอยเขาแค่เด่นหกเนาะจ้ะอันนี้ก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะตัวเจาะน้องจอยบ่ให้บ่ถือเนาะจ้ะเนาะให้บ่เข้าก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ แล้วก็ลักสามก็บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ สามสี่สามสี่สามหนึ่งสามเจ็ดเนาะจ้ะเนาะน้องจอยก็เข้า เข้าเด่นสามเนาะจ้ะเนาะเข้าเด่นเข้าเด่นสามจ้ะเด่นสามเด่นหกเนาะจ้ะเนาะอันนี้ออกสามเก้าจ้ะอันนี้น้องจอยให้ไปสามเจ็ดเนาะจ้ะเนาะเข้าแค่เด่นสามตัวเดียวจ้ะ เข้าแค่เด่นหกกับสามเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาตามต่อกัน ฮานอยคัดพิเศษโค้งสุดท้ายวันที่ยี่สิบเจ็ดกันเลยจ้า ฮานอยคัดพิเศษโค้งสุดท้ายวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเจ็ดหกสี่แต่ก่อนสิไปรับชมกับมาฟังคำเตือนกันจักหน่อยเนาะจ้ะคำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองดูแลและให้คำแนะนำตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคิดเองคำนวณเองอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมใช้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น มาเบิ่งตัวเด่นตัวเจาะที่น้องจอยสิหายกันจ้ะมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ยี่สิบเจ็ด น้องจอยก็มีตัวเด่นอยู่สองจ้าสองตัว เด่นหก กระเด่นหนึ่งจ้ะฟันหกไปเลยจ้าส่วนตัวเจาะก็สิมี หกหนึ่ง หกห้า หกแปด หก แปด ส่วนสะส่วนลักหนึ่งเนาะจ้ะลักหนึ่งก็สิมี หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก ส่วนสามตัวก็สิมี หนึ่ง หก แปด หนึ่ง หก ห้า หก หนึ่ง สี่ นี่คือสามตัวเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นที่น้องจอยชอบน้องจอยมักจ้ะ น้องจอยสิขีดไว้ใต้ๆเนาะจ้ะเนาะจะได้จำง่ายๆจ้ะ ส่วนสามตัวที่น้องจอยชอบเนี่ยก็สิมี หกหนึ่งสี่ แล้วก็ หนึ่งสี่ หนึ่งหก แล้วก็หกแปดจ้าพี่น้องจ้าอันนี้คือตัวสอบตัวเน้นที่น้องจอยมักเนาะจ้ะเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคิดเองคำนวณเองอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองดูแลและให้คำแนะนำใช้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำคลิปวิดีโอต่อๆไปขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน โชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้น้องจอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า